สโลว์จะแตก ใส่เพิ่มเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเขาว่าเม็ดหนึ่ง
ใส่อีกอย่างน้อยหนึ่ง
โอ้ยเฮ้ย
ต
ตำนะเบิดนะบ่พอได้นี่ เสียบ่ เสียบ่เฮ้ย
ำแซ่บบ่
โอ้เสียบ่
แซ่บบ่ มันไม่แซ่บไหม
แซ่บแซ่บ สโลว์สแตกไอ้ยังเกาะกูอยากเข่าแล้วไปเข่าไปตาม
คือว่ามานำกัน ไปตำบักหุ่งสไตล์กาโตงทรงพลัง มาทุกคนบัดนี้มาตำบักหุ่ง เส้นมะละกอ
ใส่ก่อน
กูล้างแล้วกูล้างแล้วมึงยังล้างแล้วบ่มือ
ปิดดีๆเลยสาหน้าเลยสาหน้าเลย อย่าไปเปิดติดข่าวไม่ใช่ข่าวมดนะ
ใส่พริกใส่แล้วตำ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เอาเหี้ยพิษด้านไอ้สัตว์
แจ๊
เผ็ด สิบ่เผ็ดไอ้นั่นพริก80หน่วย
ว่าอันนี้เป็นเลย
ตำ อย่าซอนะห้วยกูสิตำมันยากซ่าตำเองตำเอง
ตามไปครับ
กระเทียม เอาเฮ็ดเองซะเฮ็ดเองซะกูสิเมื่อเลย เฮ้ยพวกนี้
ตามไป แยกสแต็กข่าวเลย
เอาปลาแดก กูบอกให้เอาปลาแดกห้วย อย่าซอนะไปอยู่ทางหลังหุ่นไปอยู่ทางหลัง อุ้ยใส่ปลาแดก
เลยว่าอันนี้ก็ได้
ยังอยู่อีกอะอยู่ไกลแล้ว เอาเรื่องบ่วงอยู่ใช้บัดนี้
เลย
แล้วไปเอาบ่วงบัดนี้
เว้ย โอ้ย
ไปเก็บไปเอาแล้ว
มึงไปอยู่ มึงทำอยู่หุ่นมึงพวกลงเลี้ยงอยู่ไหม มึงลงไป มึงลงไปอยู่เยอะดิ
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาเลย ແປ້ງນົວ ໃສ່ຫຼາຍໃສ່ໜ້ອຍແຊບຫຼາຍ ທຸຍ.
ໃສ່
ໃສ່ເພີ່ມເມັດໜຶ່ງ ເມັດໜຶ່ງ ເຂົາວ່າເມັດໜຶ່ງ.
ໃສ່ອີກ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ເອີຍ ໃສ່ໄປເລີຍນະ ແຊບເດ້ ແຊບເດ້.
ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ກູໃສ່ເອງ ຂາດບໍ່ໄດ້ນ້ຳຕານ ໃສ່ໜ້ອຍຫວານໜ້ອຍ ໃສ່ຫຼາຍຫວານຫຼາຍ ແຕ່ໃສ່ໃຈເຂົາຫຼາຍເຂົາບໍ່ເອົາມຶງດອກ. ນ້ຳຕານ
ຫວານ ນ້ຳຕານ.
ຢ່າຈັບ.
ຊີມເບິ່ງຂາວ ຢາຂາວນີ້.
ປາແດກ
ໃສ່ຫຼາຍເວີຍ ໃສ່ຫຼາຍ.
ນ້ຳປາສູ້ຊີວິດຢົດສຸດທ້າຍ.
ມັນ
ມະນາວ.
ເອີຍ ໂອ້ຍ ຢ່າໃສ່ຫຼາຍ.
ສົ້ມ.
ໂອ້ຍ ຫວານ.
ເສັ້ນມະລະກໍ.
ໂອ້ຍ ເປືອງ ມັນເປືອງ.
ໂອ້ຍ ເຫຍ.
ຕຳນະ ເບິດນະ ບໍ່ພໍໄດ້ນີ້.
ຕຳ
ເຕະລົງຖຽງເນາະ.
ນີ້ແມ່
ຢາກກິນເຂົ້າເວີຍ.
ສາກຊະບໍ່? ພວກນີ້ກໍຢາກ ຢາກເລີດກວ່າໝູ່ ຢາກຊ້ຳບໍ່ໄດ້ກິນ ຊ້ຳມື້ນີ້ເປັນຊິກິນເທື່ອສຸດທ້າຍ.
ເຂົາວ່າຄົນຊິມາເຂົາເຫັນໜ້ອຍ.
ຊີມເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງດູ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ເຮີ້ຍ?
ແຊບບໍ່?
ໂອ້ຍ ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່? ມັນໄງ ແຊບໄໝ?
ແຊບ ແຊບ.
ລອງວ່າເບິ່ງວ່າບໍ່ແຊບ.
ແຊບເນາະ.
ຊີມເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງ. ແຊບບໍ່? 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 ແຊບ.
ໃສ່ເມັດຄືວ່າລືມໆ ອັນນັ້ນຈູງຄວາຍກິນນ້ຳຈັກເດ້.
ເຮົາລືມຕາກເຄື່ອງໄວ້ ໄວ້ເມືອກັນ
ເມືອກັນເດີ.
ກິນແລ້ວເດີ ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ລືມຕາກເຄື່ອງ.
ເອີ ກະລືມ.
ເຂົ້າກ່ອນນະ ມາກິນນຳກັນກ່ອນນະ.
ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ.
ເອີຍ ຕຳບັກຫຼາຍໆນີ້ກິນບໍ່ເບິດ.
ເອີ ຫາຢ້ານຕົວບໍ່ອີ່ມ.
ເອີ ຢ້ານຕົວບໍ່ອີ່ມ ກິນເລີຍ.
ເມືອເດີ ມາເດີ.
ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເອີຍ.
ແຊບແຮງ
ແລ້ວລືມພວກກ້ວຍ ລືມຕາກເຄື່ອງນີ້ບັດນີ້. ມານະ ກິນນຳກັນນະ.
ເມືອ ເມືອແລ້ວ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ພຸ້ນ ບັກຫຸ່ງຕັ້ງວ່າຫຼາຍໆໜຶ່ງ ຊິກິນເບິດບໍ່? ເອົາມາ ບັດນີ້ກິນເຂົ້າເດີທຸກຄົນ.
เฮ้ยไปใช้นั่น มาเด้อกินชิ้นควาย ชิ้นควาย
ฮะ
ชิ้นควาย
กินยังวะชิ้นกล้วยป่ะ
เอากินว่ากินตะบะฮุงอยู่ครับ
เออ บ่นะเขากินเบิดแล้วเขาเอาชิ้นควายมาเขาให้มามากินนี่นะ
โอ้ยชิ้นกล้วยเฮ้ย
ไปแล้วเว้ย อยากกันเลยเว้ย
โอ้ย
ชิ้นควายได้ใหม่ๆแล้วนะ
ให้ไหม
เอาใช่ชิ้นควาย มากินน้ำกันมากินน้ำกันยังสิอยากชิ้นควายอีกเฮ้ย
เออ
นั่งกินน้ำกันนี่แหละแซ่บๆนะตำบักหุ่ง
เฮามีเวียกอีเฮือนหน่อย
เออเฮาก็มีห้างกันเลย
โว้ยมีเวียกก็กินให้เบิดก่อน ลองไปเบิ้งบัดนี้ใช้ชากระเบือมากินนี่ลองไปเบิ้ง
ล้างมือต่อย
ล้างมือไหม
เว้ยน้ำกูเบิดแต่พอเลยน้ำกูเบิดนะ
ใช่ว่ากินข้วยกินนี่
เอากินมัน
ว่ากินตำบักหุ่งกับ หนังควายเอ้ย
มันใช่นางข้วย
กินเบิดแล้วโจมาซาเฮาเอิ้นและเอ้ยอยากซาเห็นบ่ กินแบบแซ่บๆแล้วแม่เฮ็ดคือบ่อยากนี่ กินแบบแซ่บๆแม่ใช้แล้วสากกระเบือน่ะ
อืม
อืม
ใช้แล้วว่าสากกระเบือเฮา
อืมหืมเจ็บไหม
อืมฮะฮะ อืม ฮะ
อืม
อื
อืมเจ็บครับนี่อืม
ม อืมฮะฮะฮะ
อืม
อืมครับ
อืม ฮะ
อืม
กินข้าวนำกันมันจังม่วนไปนี่แหละมันแซ่บ
อืม
อืม
ฮะอืม
คอยว่าเบิดในประเทศลาวเนี่ยผมมีผู้ได้ตั้มแซ่บผู้เจ้าเนาะ
อืม อืมใช่
อืมแซ่บคักเว้ย
อันนี้บ่
เปิดหาดได้
แถว
รวยแน่นอนเปิดหาด
ไปแถว
อืม
เมืองเนี่ยแถวเวียงแถวสวรรค์นี่ บ่มีหันใดตำแซ่บเลย
อืม
เฮ้ยตามขายดีบ่ว่าแบบนี้นะ
คันตัวเปิดนี่น้อยลูกค้าเข้ามาได้โหดตัวสั่งตาม เออต้องเปิดซะ
อย่าลูกค้าหลาย
อืม
บ่ไหวเลยตำคนเดียว
มึงกินแล้วมึงจะแตกอ่ะนะ
ที่แสบแห้งเนาะ
อืม เอาเอาไป
เอาน้ำมึงป่ะ
กลับมา เอา เอา
เอาน้ำบ่มีบ่มี
เอาน้ำมา กูบอกเอาน้ำมา ข่อยโคตรภูมิใจเลย ที่ตำบักหุ่ง ให้หมู่คู่กินแบบแซ่บๆ
แต่เธอน้ำบ่เป็นหยังเด้อข่อยเกรงใจ
มึงผ่านไป
เฮ้ยเขาจะตำมากินตลอดดอกมึงว่าแซ่บแบบนี้นะ เพื่อความภูมิใจในตัวเอง
มันแซ่บโพดได้
กินลืมโลกนั่นน่ะนี่
เราไปจังตำ หาจะตำเนี่ยมันสิเปลืองคอยอยากกินเลยนะ
เรื่องของกูเรื่องยัง
เปลืองมาหุง
บ่เป็นหยัง
ต่างๆ มันคงจะไม่ขาย
เพื่อมือกู
มาหุงแพง
ตำมื้อละ 2
นะเป็น
มาแพง
เดือ 3 เดือ
นั้นกูเกรงใจ กูเกรงใจ
กินเพื่อความแซ่บ
มาหุงแพงมาหุงแพงมาหุง
อิ่มท้อง
มึงละ
กับแพง
กิน
แพงนะ
คอยเกรงใจ
หลับนอนแซ่บ พี่น้องประชาชนมีความสุข
มือละแสนบ่ได้จักเดี๋ยวนี้
กับการได้กินตำบักหุ่งคอย สิสู้ต่อไป
บอกเป็นยังเกรงใจนะ
ขนาดต้องตำหนึ่งเด้อเห็นอยู่มาหุงอยู่สวนหลังบ้านจ้าเรือสองหน่วยเฮาเห็น แม่นบ่
แม่น
ฮะมันบ่
มันจะเบิดเนี่ยไว้กินเองอีก
ไว้ตำกินกับเมียมึงเด้อ พาเมียมากิน ผมรองว่าเมียมึง ส้มมึงแน่นอนแซ่บแห้ง มันบ่ฮู้หยังซ้ำคือจริงเนี่ยตำบักหุ่งนี้ตำบักหุ่งนี้ยังคือว่าบ่แซ่บแห้งว่ะ
เข้มหวานเลย
เข้มก็เข้มส้มก็ส้มอี คำตำให้เมียกินนี่รับรองว่าถึกจากกระเบือแน่นอน
มั่นใจแล้วคือว่าเป็นตับแตก
ขนาดผ่านมาแถวนี้ใหม่เด้อหมู่เด้อเฮาสิตำให้กินอีก
กูคือจะเป็นมาด้วย
เป็นหยัง
ครับ มัวมาบอกดอกนะครับไปเดี๋ยวไปอยู่คนเลยนะเฮ็ดเวียกคนเลยนะตอนเนาะ เฮ็ดผ่าน
แม่น
มันบ่เป็นหยังเฮาก็สิย้ายไปพุ่นคือกันเอ้ยเจอกันเลยเอ้ยคักขนาด
บ่เฮาไปประมาณ มื้อนึงนะแล้วก็เราพื้นมา
นั่นแหละครับไปดองมันนั่นเฮาเมื่อมาคืนคือกัน กินตำบักหุ่งเฮาอยู่พุ่นเลยแซ่บ
เขาลืมเนาะ
แซ่บ
ดองคนละบอลนะเว้ย
เคยมา
เอาไปใกล้เลยบ่แม่นได้ดองมันหาบ่แม่นนะ
เอาใกล้เลย
ดองมาได้ก็เว้าใหม่ดู
ใกล้เลยพุ่นอยู่เวียงมันอยู่เวียง
เออคือกันเลยคือกันเลยเอ้ย
ว่าพิษเอาพิษอยู่สวรรค์นะเนาะ
บ่พึกมา
เออเฮาก็จำผิดว่าอยู่สวรรค์เลย เอ้ย
เขาลืมเลยลืมบ่แม่นดองเฮ็ดเวียก
เ
เฮ็ดงานเฮ็ดงาน
เออ เป็นงานนำพอเฮาเป็นหัวหน้างานเออพอดีเลยเฮาสิตามให้โตกินสองคน เบิดมือเบิดคืนเลย
บ่งานนี้ยังไงงานนี้ยังพอโตคุมงานนะ
ทุกงานเลยแหละทุกงานเลยงานยังกะเพาะเฮ็ดเบิด
เดี๋ยวเขาลืม
บ่ไปบ่มาเว้ย
เว้ยแม่น
เฮามักเจ็บต้นกระโตเฮาเฮ็ดเวียกบ่ได้
เฮาแม่นเลยเฮาบ่แข็งแรงเลยเฮ็ดเวียกบ่ได้
ก็ไม่อยู่เฮือน
นอนอยู่เฮือนดีกว่านอนอยู่เฮือนเอาบ่ไปไกลหรอก
เฮาสิมาตามให้โตกินอยู่เฮือน
กะ เฮาว่าพี่กับต้อยสิเอาเมียเอ้ยสิไปอยู่เมียต้อยอยู่บ้านเมียบ้านเฮาอยู่บ้านเมียเฮา
ไปเลยมือดองเฮาตำบักหุ่งให้กินเลยป้าคนมือดองกินแซ่บๆเลย
บักอันนี้เป็นหยังไง
พอเขากิน แซ่บๆนำกัน คนกันที่มีความสุขเพราะว่าในดองนั้นมีตำบักหุ่งให้กิน
เอาฝ่ามือ
ผัดหมูไปนี่เนาะ
กินพร้อมหน้าพร้อมตาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขกินดองในมือ
กูอยากเขาปะกูเลยจัก
กินตำบักหุ่งนำกัน เฮ้ยโคตรภูมิใจในตัวเองเลยว่ะ
ฝ่ามือนี่ปาดกกหูมันเลย
ตำให้เขากิน
ยิ้มแล้วเว้ย
เฮ้ยกินน้ำกันก่อนนะมันสิเบิดเลยเนี่ย
เบิดแล้ว
Oh my God.